สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนเย็นวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ค่ะมื้อนี้ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะคะ แม่หมูจะพามาแวะตลาดก่อนนะคะ มาซื้อกับข้าวนะคะ ที่ตลาดอำเภอสองดาวนะคะ เป็นตลาดใหญ่อยู่นะคะคุณผู้ชม ของปลากระไรนะคะ เข้าไปบ้านจังไปฟังนำกันนะคะ วันนี้นะคะ แม่หมูจะพามาติดตามรับชมแนวทาง อต้นเศรษฐีกับอเมฆบึงกาฬนะคะผู้ชมมื้อนี้ลงให้สองสำนักเลยนะคะผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายเลยนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ค่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว
<laughs> ค่ะ
ผู้ชม
โอ้เห็ดฟาง
พามาแวะนะครับตลาดสดนะครับผมอำเภอสองดาวพี่น้อง เห็ดเฟี้ยงเห็ด เนาะคุณแม่เนาะ แม่งกินแต่ว่ามือนี่แม่หมูแล้วนี่พี่น้อง
โอ้เห็ด เห็ดก้อแดง
กีโปม พี่น้องกีโปม
ถุงเท่าไรคะคุณยายกี่ปม
กีโปมพี่น้องกีโปม
ฮะ
ถุงละร้อย
ถุงละ 100
กีโปมพี่น้องมกยังนี่คุณยาย
โอ้กี่ปม
มกยังนี่ครับ มกปลาซิวกับมี่ กีโปม
จักโตค่ะคุณยายนี่ กี่ตัว
ไปขุดทางไหน
45 โต100
ไปขุดมาทางไหนนี่คือหลายแท้ ขุดมาได้ใส่
พุดมาเลย ป้ามัน
โอ
โอ้
ขุดมาจากป่าอ้อยเอาพี่น้องพาไปเบิ่งเห็ดทั้งคุณ
้ คุณอ่ะ เดี๋ยวแม่หมูจะเอา กี่ปมก่อน มั่นบ่ค่ะ
มันท่วมมัน
อันนี้เห็ดร่วมอันนี้เห็ดนะครับ
บ่ลดบ่ค่ะคุณยาย
เห็ดกอแดงพี่น้อง
บ่ลดบ่ค่ะเจ้าสองถุง
กองเท่าไหร่นี่
ซื้อมา
บ่
กองละร้อย
อ๋อยายก็ซื้อมา
อันนี้กองละ50 นี่กองละร้อย
ค่ะอาซอยคุณยายสองถุงนะคะกี่ปม
แม่หมูเอากี่โปมใส่คุณยายเบิ่งในคุณยาย
ค่ะ กี่ปมสองถุง
แม่หมูอุดหนุนซอยคุณยายท่านผู้ชมกี่โปมสองถุงถุงเท่าไหร่กับคุณยาย ถุงละร้อยนี่พี่น้องกี่โปม
อุ้ยคุณยายเพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อมารับมาขายเพิ่นนะ
รับมาคุณยายเพิ่นรับมาพี่น้อง
นะคะคุณยาย
ฮะ พี่น้องถ้ารอตลาดเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเบิ่ง
ได้กี่ปมสองถุง
เอาไปครัวบ่แม่หมู
อู้เห็ดเพิ่นไหม ว่าจะไปแกงซะหน่อไม้
แกงครัวกับมันเนาะ
ค่ะขัวกับมันบ่ยาย
กี่โปมพี่น้อง
ปลาดอนซ่อนเห็ดเนาะ
เห็ด ถ้ารอจักหน่อยน้องไม้ไร นะครับอันนี้ตั๊กแตนครัว
ปูผู้
ปูผู้พี่น้อง
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เท่าไหร่
ถุงเท่าไหร่ค่ะปูผู้นี่
ปูผู้ถุงละร้อย
ถุงละร้อย
พี่น้องปูผู้ กามโคงไหม ปูผู้ อันนี้เห็ดก็ยังมีอยู่พี่น้องเห็ดยังมีอยู่เอาผ้ายางรอจักหน่อย นะครับ
เอายังอีกบาทในบ้าวเท้า
บ้านเขาเอาหมกปลาซิวใส่คุณยาย
โอ้หมกปลาซิว
ปลาซิวนี่หมกปลาซิว
โอ้
เป็นจำแซ่บแซ่บ
<laughs>
ดีนะ
กลับมาหาคุณยายคือเก่า
กี่โปมกลับมาหาคุณยายสอนกี่โปมแล้ว
มีแต่ตัวใหญ่ ค่ะคุณนะเห็ดกับมีแต่กองใหญ่ๆ
อืม
โอ้เห็ดอันเขาเพิ่นเอิ้นเห็ดอิหยังเห็ดกอแดงเนาะ
อันนี้เห็ดกอแดง
ค่ะ แกงแซ่บเด้อ
อืม
เด็ดน้ำแดงต้องพุ่นแล้วนี่
ค่ะ กองละ40 80
โอ้ค่ะ
อันนี้80
ค่ะ
อายาย มาถ่ายด้วยคุณยายบริอุดหนุนคุณยาย
เอา เจโอ้ ได้หยังมาล่ะเจ
เฮ็ดปวก
เห็ดปวก
แม่น
ได้มาแต่ไสล่ะเจ
เป็นยังเด็ก
เห็ดปวกค่ะ
ปาดเห็ดปวก
เห็ดปวก วิ อีโปม
อืม
แม่หมูบ่
ถือยังมาแล้วเจ๊
แม่น
ไม่ให้ได้กินอ่ะแม่หมู
ขัว
เจ๊
อ๋อ
ถือยังมาแล้วในมือ
เห็ดโครนค่ะ
มาหอดบ้านแล้วท่านผู้ชม
เห็ดปวก
เห็ดปวกงามงามละ
นะครับประมาณ6 โมงแลง
อืม
ปาดเห็ดปวก
เขาเจ้ามาขายบ่เจ๊
แกงบ่เจ๊
แม่นว่าสิแกง
เอาท่านผู้ชม
โอ้
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเด้อจังคุยกับเจลอตเตอรี่เจแล้วก็เพิ่งมาเลยบอกให้เจแล้วยังมาพี่ นะครับ
อะไรก็เจ๊
อเมฆบึงการเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม เพิ่นมาลงให้ได้เด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับสูตรใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
ฟันธงเลยเพิ่นว่ามาแน่ว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้อง ลงให้ FC เพิ่นได้เห็นแน่ ถ้าเพิ่นบ่มักให้เพิ่นได้เห็นไว้ก่อน นะครับเพื่องวดหน้าท่านผู้ชมเพิ่นว่าถ้าเห็นงวดนี้แล้วงวดหน้าเนาะพี่น้องเนาะหรือผู้ใดมักท่านผู้ชมนะครับอเมฆบึงการนะครับ1สิงหาคม 2568พี่น้องเพิ่นได้คุยกับบ่าวเฒ่านะพี่น้องเนาะเพิ่นว่ามั่นใจคักนับวิ่ง9 9ตัวเดียว นับ2 9 4 9 5 9 8 9 4คู่นี้ หาไว้เลยพี่น้อง นับจะหาลอตเตอรี่ได้บ่นับหรือเบิ่งไว้ก่อนเพิ่นว่าลงให้ FC ได้เห็นไว้แน่ นะครับเพิ่นมันคือมั่นใจคักแต่เพิ่นว่า
อืมเป็นสูตรใหม่เด้
เป็นสูตรใหม่ของเพิ่น
สูตรใหม่นะคะ
สูตรนี้เพิ่นมั่นใจคักเพิ่นว่า นะครับ เอาอเมฆบึงการนะพี่น้องเด้อแล้วก็อต้นเศรษฐี นะครับ งวดนี้อต้นเศรษฐีเพิ่นว่าเอาสู่ไม่เด้อบ่าวเฒ่าเด้อเอาไม่งวดนี้นะครับบนอย่างเดียวพี่น้อง นะครับงวดเขาก็มีงวดหลุดก็มีเพิ่นว่านะครับให้ FC เบิ่งไว้ก่อนนะครับผมหาผู้เพิ่นมัก นะครับวิ่งบนนะครับเป็นบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้ออต้นเศรษฐี0กับ1นะครับเด่นทั้ง0ทั้ง1นะครับ06 07 08 16 17 18เพิ่นเน้นคือ07กับ17นะครับ3ตัว307 317 2คู่07กับ17ชุดบนอย่างเดียวอต้นเศรษฐี นะครับเพิ่นว่าเอาลงแน่บ่าวเฒ่าFC เพิ่นมักนะพี่น้องเนาะบ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้อาจารย์ต้น
อต้นเศรษฐีพี่น้องนะครับ มาแต่ใส่เลยเจ
มาจากอันขายลอตเตอรี่
ก็เลยว่าเจอเจมาเอาจีโปมอันนี้แม่หมูเพิ่นซื้อจีโปม
ก็เลยได้ซื้ออยู่ตลาด โอ้ แม่หมูเราต้องแคะเด้อเก้วัฒนะ
แต่ตัวใหญ่ๆว่าแล้ว
จังซี่เด้ผู้ใดเจ็บผู้เขาเรียกว่าหยังก็ใส่ขี้บ่เจ
ใส่ขี้เก้ว่าท่องเด้อของสิ
บ่แม่หมูเพิ่นว่าอยู่
ต้องให้แบบจุดๆๆๆสิได้
เพิ่นว่าต้องให้แม่หมูไอ้ให้เจเพิ่นทอดหรือเพิ่นแกงนี่ได้
แม่น
แจกให้เพิ่นมาไอ้
บ่ได้
ก็ซอยกันนั่นล่ะมันหลายโตเนาะสิบ่เฮ็ดฮอด2
มาเฮ็ดนี่ เอามื้อนี้
ทุ่มพุ่นบ่
ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าได้เจว่า71อยู่บ่ปลาเจ
จะเอาไหนระหว่างแกงอันนี้ก็หนึ่งป่ะ แกงนี้ที่มันสด
เอาแกงเห็ดปวกพี่น้อง นึ่งปลาจังมื้อใหม่ก็ได้
แม่น
แต่ว่าได้ไอ้นี่ได้ข่าอ่อนกับใบแมงลักพี่น้อง มาให้เจ๊เซาใส่นึ่งปลานี่บ่าวเฒ่าได้
หรือสินึ่งก็ได้
ได้เห็ดฟาง
เห็ดฟางมา
นะครับ ได้เห็ดฟางมาให้พี่สาว จ้ะ ได้พี่สาวซุป พี่สาวป่น
โอ้
หรือแกงหรือผัด แล้วก็หมกปลาซิวหน่อย
อันนี้เจ๊สิแกง
หมกปลาซิวหน่อยมาฝากหาพี่เขยคนป่วย หาเพิ่นอยาก อันนี้แม่หมู หยิบให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งได้เจ๊ จิโปมแม่
อ่อนซ้อนเนาะแม่หมู
เป็นตะขั่ว เนาะ เป็นตะมัน
เจ้าไปเฮ็ดจังได๋ อ้าว
เขาจะว่าเขาเจ้ากล
ไปกลไปขุดอยู่ไฮ่อ้อย เขาจะว่าพี่น้อง
จิโปม
เจ๊ แต่ว่าอย่าให้เจ๊ อย่าให้เจ๊ใส่
ว้าย บ่ร้อน
เบิ่งแฟชั่นเจ๊พี่น้อง
ใส่นำกันละ
เอา แม่หมูขยับนิดนึงให้เอฟซีเบิ่ง
ฮะ
วัยรุ่นนี่พี่น้องเจ๊เล่า ปุ่นน่ะ
วัยรุ่นติงนัง
เอามื้อนี้ไปเฮ็ดเล็บมา
ใส่ล่ะ
โอ้
ถือว่าแพงต้องแดงไว้ก่อน มื้ออื่นสิได้ออกงานแล้ว
อันนั้นมาเจ๊
ว่าเออ เด้ เจ๊ไปทำเล็บมา
ทำเล็บไปแล้วพี่น้อง
แม่น ต้อนรับมื้ออื่น
จังว่ามื้อนี้
รองเท้ากับสีแดงเลย
มื้อนี้
รับโชค
สีแปลกๆ ซั่น เอาเจ๊
แปลกๆ ตัวนี้
ยามใดจะเปลี่ยนสีผมไหม
เจ๊สีชมพูเด้อ
มื้ออื่นนี่ล่ะ มื้ออื่นนี่ล่ะ
เออ เอามื้ออื่น
มื้ออื่นรุ่นเลขแล้ว เจ๊ก็จะไปหาสีมาย้อม มันหงอกหลายแม่บ่าวเฒ่า ผมก็บ่มีเลยเดี๋ยวนี้
ไฮไลท์
ไฮไลท์เนี่ย แต่ว่ามื้อนี้ไปทำเล็บ
ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ อ.เมฆบึงกาฬนะครับ เพิ่นย้ำบ่าวเฒ่าว่าลงให้เอฟซีเห็นไว้แน่ เพราะว่าเพิ่นมั่นใจคักให้เอฟซีเพิ่นเห็นไว้แน่เนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นเห็น ให้เพิ่นเบิ่งไว้
ปานรัก
นะครับ หามันเข้างวดนี้นะครับ งวดหน้าเพิ่นก็จะลงให้อีกนะครับ แต่ว่าผู้ใดมักเพิ่นก็ย้ำ 9 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ วิ่ง 9 ตัวเดียวเด่น 9 2 9 4 9 5 9 8 9 4 คู่นี้เท่านั้นนะครับผม นี่บนล่างเพิ่นว่านะครับ อ.ต้นเศรษฐีบนอย่างเดียว 0 กับ 1 นะครับ เอาเพิ่นก็ว่าลงให้เอฟซี ลงให้เอฟซีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ 06 07 08 16 17 18 เน้น 2 คู่ 07 กับ 17 3 ตัว 307 317 ถ้ามักถ้าชอบพี่น้องหาลอตเตอรี่พี่น้อง เผื่อมาเลขท้าย 3 ตัวหรือรางวัลใหญ่ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อน เอาหิ้วไปเจ๊บาดเนี่ย พูดละพี่น้อง จังไปพ้อกันอยู่ครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ ไปบาดนี้เจ๊
เจ๊สีอันนั้น
เอานะครับ บ่าวเฒ่า
ไปใส่ถาดเด้อเจ๊เด้อ
บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าขอบคุณครับ อ.เมฆบึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ อ.ต้นเศรษฐีเด้อพี่น้อง นะครับ ให้โชคให้หมานนำกันนะครับท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ อันนี้เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะไปพี่สาว เจ๊จอยอยู่บ่ล่ะเจ๊จอย
ท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณ อ.ต้นเศรษฐีนะคะ แล้วก็ อ.เมฆบึงกาฬนะคะ แล้วก็บ่าวเฒ่านะคะท่านผู้ชม ที่ได้นำตัวเลขมาฝากเอฟซียามมื้อแลงนะคะ อันนี้จะเป็น
เอามาให้พี่สาว
เห็ดฟางนะคะ
เห็ดฟางครับ
หมกปลาซิว
หมกปลาซิวหน่อย
ค่ะ เอาให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ